ไปต่อกันที่จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชมคะทางจังหวัดลำพูนค่ะได้มอบวัสดุนะคะที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนค่ะนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านได้เป็นประธานมอบวัสดุป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ประเภทใช้ครั้งเดียวทิ้งซึ่งก็ประกอบไปด้วยเฟสชิลด์ค่ะจำนวน ห้าพัน ชิ้นเสื้อกาวกันน้ำจำนวน ห้าร้อย ชิ้นรวมทั้งรองเท้าบูทยางนะคะ สองร้อยเก้าสิบ คู่ค่ะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ฆ่าเชื้อโรคนะคะโดยรังสี ยู วี จำนวน ห้า เครื่องให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดลำพูนตามโครงการจัดซื้อวัสดุเพื่อใช้สำหรับบุคลากรในการปฏิบัติงานในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
สำหรับหน่วยงานที่ได้รับมอบก็ได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมกู้ภัยสว่างนครลำพูน และสมาคมกู้ชีพกู้ภัยลำพูน และมอบให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนด้วยนะคะ ซึ่งก็จะได้นำไปใช้งานเพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ ในการนำไปปฏิบัติงานด้านการแพทย์และการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ โดยใช้งบประมาณจากงบเงินทดรองราชการเชิงป้องกันยับยั้งเพื่อรองรับสถานการณ์ในปัจจุบัน และสำรองไว้ในอนาคตหากมีแนวโน้มหรือสัญญาณการแพร่ระบาดของโรคอีกค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีหลายๆหน่วยงานค่ะที่ขอยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะพี่น้องจังหวัดลำพูนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ